ปัญหาความเหลื่อมล้ำมีอยู่ทุกที่ คนจนคนรวยไม่เคยได้โอกาสเท่าเทียมกัน การศึกษาเป็นหนึ่งทางในการแก้ไขปัญหา แต่ก็เป็นเหมือนกำแพงกั้นระหว่างเด็กจนกับเด็กรวย จนเกิดความไม่เท่าเทียมกันอยู่ดี แล้วทำไมการศึกษาดีๆ เด็กรวยเท่านั้นถึงจะได้รับ
คำตอบ มันก็อยู่ในคำถามนั่นแหละค่ะ ในเมื่อเรามีเงินที่จะ support ลูกในเรื่องของการศึกษา เราก็ต้องมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูก เพราะการส่งลูกไปเรียนในที่เรียนที่ดีๆ มันไม่ใช่เรื่องของการเรียน แต่มันคือการซื้อ privilege ซื้อ connection และซื้อดีลให้กับลูกในอนาคต ที่สำคัญที่สุด คือการซื้อสังคม high class ให้กับลูกเรา
ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าสิ่งที่พ่อกับแม่ใช้เงินซื้อมาให้ ผมจะมีความสุขกับมันหรือเปล่า เพราะสำหรับผม ลูกทุกคนต้องการเวลาจากพ่อแม่ การยอมรับในตัวตนของเรา ให้เราได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากเป็น ไม่ว่าจะรวยหรือจน
การเติบโตมาในบ้านที่มีแม่เป็นคนใบ้ต้องเก็บขยะไปขาย ผมไม่มีเวลาไปคิดหรอกครับ ว่าอยากจะเป็นอะไร สิ่งที่ผมต้องคิดทุกวันก็คือพรุ่งนี้จะเอาอะไรไปกิน จะเอาเงินที่ไหนไปโรงเรียน ผมต้องเอาความฝันพับเก็บใส่ลิ้นชักเอาไว้ก่อน เพราะความอยู่รอดของครอบครัวผมอะต้องมาก่อน ในฐานะที่ผมเป็นนักเรียน สิ่งที่ผมทำได้ก็คือตั้งใจเรียนให้มันดีที่สุด เพราะถ้าผมจบสูง ผมก็จะมีงานดีๆทำ และสิ่งนี้จะช่วยให้ครอบครัวของผมหลุดพ้นจากคำว่ายากจน
แล้วเดี๋ยวเราเจอกัน
ฉันรออยู่
อ้อมพิยดาแอฟทักษอร กบทรงสิทธิ์เฟิร์นนบจิรา นิวอัครวิน เสียงเสียงพรสวง ไดมอนด์นรกร บูมสหรัฐ แฟรี่กิรณา ปาวปวรดา ทัศตันหยงมาศตะวันพันวา และทีมสุธีมนวู้ฮู้
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตได้ไหมคะ ขออนุญาตนะคะพี่กบค่ะ ขออนุญาตค่ะ ขอขออนุญาตสารภาพอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
ค่ะ
คือทุกครั้งเวลาที่อยู่ใกล้พี่แอฟหรือว่าไปสัมภาษณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่ฮัทเชยแรงๆอะค่ะรู้สึกเกรงใจมาก แต่ว่าวันนี้ ขออนุญาตนะคะน่าตบมากเลยค่ะพี่ ยัง
ยังยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะยังค่ะยัง
ยัง ยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ <laughs> มันเป็นครั้งแรกอะมันเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นพี่อ้อมกับพี่แอฟมาฟาดกันขนาดนี้อะ
เออใช่ป่ะ
ใช่
ความจริงก็กลัวเขาเหมือนกันนะ ไม่ได้
<laughs>
พี่แอฟเขาร้ายนะ
พี่แอฟพอถึงเวลาองค์ลงเนาะพี่อ้อมเนาะ
เออ
อ้าว
โอ้ยน่ากลัวด้วย
แล้วเจอกันคำเดียวอะแบบ <gasps> พี่แอฟพี่แอฟเปลี่ยนไป
ยังค่ะอย่าพึ่งค่ะขอให้รอคุณสามีด้วยค่ะ
โอ้
เอ
โอ้ยนู่นนู่นนู่น
ยนี่ไงโหวันนี้คือเรื่องนี้นักแสดงแน่นมากจริงๆเรารู้แล้วนี่
ค่ะ
The School School แปลว่าโรงเรียนโรงเรียนเกิดอะไรขึ้นในโรงเรียนเรื่องราวมันเป็นยังไงคะแม่
เรื่องราวในโรงเรียนนะคะ เห็นแน่นอนค่ะ ฝั่งดิฉันจนอยู่แล้วค่ะ นะคะ ฝั่งจนค่ะ
<laughs> ภูมิใจ
ฝั่งแอฟเขาก็คือรวยค่ะเขาเป็นเจ้าของโรงเรียน
ฟังรวย
แล้วเจ้าของโรงเรียนเนี่ยก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นในโรงเรียน มีการฆาตกรรมเกิดขึ้น
อุ๊ปส์
แต่ดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าความผิดทำไมมันต้องมาอยู่ที่ฝั่งจน
พี่กำลังจะบอกว่าคนที่ทำคือคนรวยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
คะ
อย่ากล่าวหา
คนรวยอยู่นี่
อย่ากล่าวหาเด็กในโรงเรียนนะคะโรงเรียนดิฉันค่ะ
นี่เห็นไหมแค่
โรงเรียนคุณแอฟเขาค่ะ
ค่ะ
พี่แอฟเขาน่ากลัวนะเมื่อกี้อ้าแล้วตาโตใส่มาก
ยังยัง
จริงอยากดูแล้วเลยอ่ะคือ
อยากดูมาอันนี้เป็นทนาย
อ๋อพี่จะต้องมาสืบ
จะต้องมา defend ให้กับฝั่งพวกเรากับคุณแอฟเขา
ซึ่งคุณแอฟเขาก็ยืนยันว่าเด็กฉันไม่ได้ทำ
เด็กดิฉันก็ไม่ได้ทำเหมือนกันทำไมเด็กดิฉันจะต้องผิดตลอด
เอาแล้วใครทำ
นี่นี่
คือ
ยังไง ยังไงอุ้ม
คือดิฉันน่ะจะบอกให้ว่าเรื่องนี้นะเท่าที่นับหน้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนดูหน้าตาของแต่ละคนเนี่ยหน้าตาน่ารักหน้าตาน่าเอ็นดูแต่เดี๋ยวดูบทบาทการแสดงพี่อ้อมการันตีหน่อยได้ไหมคะเบื้องต้นถ้าเราได้เห็นบทแล้วได้เห็นการแสดงของน้องๆบางส่วนแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ เพราะว่าเรามีการเวิร์กช็อปกันคร่าวๆ แล้วก็มีการถ่าย เค วี นี้แหละค่ะ ก็สนุกสนานได้ฟาดฟันกันอย่างเต็มที่
ค่ะ คุณกบทรงสิทธิ์คะนอกจากคุณแล้วมีคุณชาคริตด้วยอุ๊ยแต่จากโปสเตอร์คุณก็ดูเกรี้ยวกราดอยู่เหมือนกันนะคะ
รวยครับ
จบ
คือส่วนใหญ่เนี่ยคนคนรวยจะเป็นคนไม่ดี พี่กบเนี่ยเขา casting จากตัวจริงเลยนะคะ
พี่ไม่ต้องทำการบ้านเลยเหรอคะเรื่องนี้
ก็รวยอะฮะ
เออ
<laughs> เอาละเอาละถ้าอยากจะรู้ว่าเรื่องนี้รวยแล้วนะหมั่นไส้ขนาดไหนนี่เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ติดตามกันได้เลยรับรองว่าสนุกแซ่บเข้มข้นแน่นอนซิมี่ค่ะค่ะพี่แอฟฝากหน่อยค่ะ
พี่แอฟฝากค่ะ
ฝากติดตามค่ะ
ค่ะ ฝากให้รอชมในละครค่ะอืม
นี่นี่ร้ายสุดแล้วนะคะฟาดเลยนะฟาดเลยอ๋อยางยางนี่คือเป็น
ยัง
เอาเอาเอาลายๆสิคะลายๆรอชมใน
แอฟทักษอร เอาร้ายๆเออ
ค่ะ
ละครค่ะ
อยากเห็นอยากเห็น
เอาเรื่องนี้เล่นเป็นคนดีค่ะ
เอาโอเค
ฉันว่าฉันรอไปเก็บเบื้องหลังการถ่ายทำน่าจะสนุกสนาน ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ The School ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ